สวัสดีครับ บ่าวบอยขอกราบสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆนาๆสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอนนะครับ มื่อนี้บ่าวบอยนะครับมาเลาะดงครับบ่แม่นตั้งใจสิมาเลาะดงครับผมพี่น้อง มาเอางัวออกมาลามอยู่น้ำปลานะครับ เอางัวมาลามอยู่ป่าหญ้าเพกครับ นะครับผม เอาสาวเห็ดเพิงกับอ่าสาวสวยครับมา เลาะกินหญ้า กอเพกครับผมพี่น้องนี่ นะครับผม วันนี้บ่าวบอยกะ ว่าสิมาลองหาเบิ่งเห็ดเพาะครับ เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับเห็ดเพาะสิมีพ่อได้เก็บบ่ครับผม จะได้พบปนบ่ครับเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับผมพี่น้องนี่ห้อยพี่น้องเพิ่นกลัวแถวนี้เต็มเลยครับผม ครับผมพี่น้อง มึงเอียงแตกๆครับ แม่นบ่ครับผมอุ้ยอีหลีครับอีหลี คุณครับผมพี่น้อง ดอกแรกดอกแรก ดอกงามพร้อมครับผมพี่น้อง เห็ดเพาะหนังครับ โอ้ยครับผมดอกที่สองครับพี่น้อง ดอกที่สอง นี่ครับผมพี่น้อง สองดอกแล้วครับ นี่บ่าวบอยเห็นแล้ว พี่น้องครับบ่าวบอยเห็นแล้วครับ คุณนะครับผม ดอกใหญ่ๆคุณเน พอไก่หันนี่พี่น้อง
เอามุมเนี่ยสัก โอ้แมน
โอ้
ตัวพี่ตัวพี่แมนอยู่
อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย
เอาไปอูเอาไปอูเอาไปอูเสเกีย
อุ้ย ขัวขัว ดอกหนึ่งครับ พี่น้อง อู้
แมนไหม
แมนแมนแมน แมนแมน
ไม่พอไหน
โอ้ยนี่ครับ เห็ดเพราะเห็ดเพราะ นะครับ
พอหนังครับ
เราบ่อยพออีกแล้วครับพี่น้องครับ มึงครับผมพี่น้อง นี่ นี่ครับอีกครับ พี่น้องครับ ว้าว แตกเขิบครับผมพี่น้องแตกเขิบ แตกเขิบพี่น้องโอ้ผีครับ อุ้ย ไอ้บักหลายหน่วยหนึ่งไอ้ บักหลายหนึ่ง นะครับผมพี่น้อง นี่ก็แม่นครับนี่ก็แม่น นี่ก็แม่นครับผม อุ้ยพี่น้องครับ ดอกงามๆครับผมเพื่อนพี่เขาดินมาเก็บน้ำกันครับ
เด็กมือนิ้วมันง่า
โอ้ สองดอกสองดอกโอ้ยดอกเดียว <laughs> ดอกเดียว นี่ นี่อุ้ยสาม
จุ่มหนึ่ง
สี่
ห้า
ห้า
เอาหกนี่นั่น
หก
หก หกโอ้ยหกดอก ปาดพุ่นนะ หก
เจ็ด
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 แปด
แปด
เก้าสิบ
เก้า
โอ
โอ้
้
โห
สิบเอ็ด
โอ้ย นี่นี่ดอกหนึ่ง อืม
อย่าเฮ็ดเพาะพี่น้องครับ
นี่นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง อืม แต่บ่โจ
ลองนี้
บ่นะครับหมองเดียว
กล่องหนึ่ง
หมองเดียวหมองเดียว กำหนึ่งครับผม
พี่กับพ่อแม่นบ่พี่
หึ แม่นบ่มันแตกอยู่อันนี้ซื่อๆบ่
อันนี้รถเพิ่นเลย
ว้าว
อ่านพออีกแล้วครับผมพี่น้อง ดอกบักขาวเลยครับ พี่พี่บูพี่โจพี่โจพี่โจ พี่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 ไอ้
เบิ่งเด้อกล่องนี่
โอ
โอ้้ สามหน่วยงามๆเลยพี่น้อง
เห็ดเพาะหนังนะครับ
อุ้ย
อีกบ่
หมดหรือยัง
มวนมวนครับมวนมวน ครั้งแรกครั้งแรกครับผมพี่น้อง นี่นะ
อันนี้ระวังด้วยครับพี่น้องต้นน้ำเกียงครับ
บ่บ่อยไปแล้วครับเมื่อกี้นี่
ดอกแรก
เอ
ดอกแรกอันนี้แม่นบ่นี่
อดอกแรก แมนก็บ่เอา
บ่แม่น
บ่แม่นโอ้ยแม่นอีหลีไอ้โจ
โอ้ยแมนอยู่ดอกบางไงนึง
เอามาเห็น
นี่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 แมนบ่แมน
ตรงนี้ได้ไหม
แม่นแม่นแม่น
น่า
อ่าน
ออกมาดอกหนึ่งนะ
นี่ โอ้สามดอกแล้วพี่น้องพี่พี่พี่น้อง
นี่แตกงูอยู่อยู่พี่น้องครับเฮ้
โอ้ยดอกนี้ครับ
ย
ให้ลุ้นว่ากี่ดอก
สองดอก
คันไว้ท้ายถือถึงเลข
สาม สาม
สอง
โอ้ยสอง โอ้พี่น้องมองดอกเห็ดครับดอกงามๆครับผม
เชียร์เชียร์เชียร์นี่ดิ
หึ
เอาแม่น
โอ้ย
อยู่แถวนี้ก็สิมีอยู่บ่จัก
มาโจได้อีกมาดอกหนึ่งครับผมพี่น้อง
แถวนี้เขาเจ้าคือเกียร์คัก
เป็นยังคือตื่นเต้นคือไอครับผมพี่น้อง
ไงพี่น้อง
อือ
เอาเอาเอา
โอ้ผมเป็นสองอันหมอพี่บ่าวโจ โอ้ดอกบักไง
นี่ดอกที่
โอ
นี่ดอกหนึ่ง
้
สอง
เห็นครับผมพี่น้อง อีกอีกมีไหมมีไหม เอามันตกแต่งแล้วนึกว่ามันแมน เก่งเห็ดเพาะใส่น้ำออเจาะ แม่บักหน่อยมาซิมเบิ่งเถาะทดแตกดังเปาะ <laughs> เก่งเห็ดเพาะ <laughs> อู้อีดี
เคลียร์เบิ่ง อืม
อู้สอง
สองสอง
สอง
ว้
ดอก
ดิน
าว
ดินหลวมก็เลยอยู่ข้างล่าง
เห็ดเผาะหนังนะครับ
ครับผมพี่น้อง เขายืนเห็นปะ
นี่เห็ดเผาะหนังครับ บ่าวดิน
โอ้พี่น้อง
เห็ดเพาะเห็ดเพาะ
สองดอกครับ จากละหลายก็หันอยู่ประจักสองดอก
ด
คือ
โอ้
ี
สาม
สามดอกบักไงนึงพี่น้อ้ง
อุ ย เก็บเก็บเก็บ
มันมีชีอยู่บ่
จาก สามดอกงามๆครับ
ชั่ว
โอ้พี่น้อง
กี่ดอกสอง
สอง
สอง
ดอก
ดอก
สาม
สามดอก
สามดอก สี่ไหม สี่ไหม สี่ <laughs> บอก
หมดแล้ว
บอกสี่ก็ไม่สี่
ออกแต่ว่าถ้าแต่ว่าเห็นเรือตามันก็ออกมันก็ใหญ่ขึ้น
ครับผมพี่น้องครับ ดอกนี้ครับ ดอกใจ
ใช่หรือเปล่า
ใส่เลย ได้ดอกหนึ่งครับงามๆพี่น้อง ได้หลอกเลียว ได้หลอกเลียวใหญ่ๆครับ ครับพี่น้องครับเห็นปะ
เออ จัด โอ้ย
โอ้ย โอ้ยโบแมนจอยพี่น้อง
หัวดาว
คุณตัวดาว <laughs> ครับผมพี่น้องครับ ดอกหนึ่งครับ ดอกหนึ่งดอกหนึ่งครับโอ้ขาวๆอ่อนๆครับผม เกิดหมองละดอกครับผมพี่น้อง ละดอก เกิดหมองละดอกบ่ได้หลายคือ ทั้งเพิ่นนะครับ สะอ่อนเด้หมองเพิ่นออกได้หลายพี่น้อง ขวดเอาขวดเอาครับอันนี้หมองละดอกก็ยากครับผมพี่น้อง อืม โมโจ
อืมเคลียร์
โมโจเคลียร์
อ่า
ครัวครัวเคลียร์ อันนี้ก็แม่นดิบ่แม่นบกบกตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> โอ้นี่แม่นอยู่ครับผมพี่น้องอุ้ย ฟ้าทั้งพุ่น
สองดอก สามดอก อ่า
นั่นอยุตีนอ่ะยุตีน ยุตีนยุตีน โอ้พี่น้อง หมองเดียวครับ นี่ครับผมพี่น้อง จุ่มเดียวครับจุ่มเดียว อืม โอ้ยกำหนึ่งเลยครับผมพี่น้องครับ นี่ได้อีกแล้ว
ดอก
ครับผม
ตรงนั้นเห็นมีแค่เลย
ครัวครัวครัวพี่น้องคุณนะครับ อุ้ย มาแล้ว
เห็นแม่เห็นบ่สะท้อนบ่
ทอนนี่ดอกหนึ่งเอาโจ ดอกใหญ่ๆครับผมพี่น้อง
วืด ปึ๊บ
โอ้ย คุณครับ อืม
ดอกแบบใหญ่
ดอกใหญ่ๆเลยครับ
โอ้บอกให้เดียวก็มีคน
นะ ปล่อยคนไปซะ
เออ
เราวันนี้เราไม่ได้มาหาของเราหา
เดียวก็แม่น
เราหาเห็ดครับไม่ได้หาหอยเดือยา ปล่อยเข้าไป
ดีดีได้นั่นละออกออกไปได้
ดอกนี้ครับผมพี่น้อง โอ้ย เก็บน้ำกันครับผมพี่น้องครับ มันเริ่มโผล่แล้วครับ เริ่มโผล่แล้ว
ครับผม
พี่พี่ พี่
โอ้ย
หูพี่
ฮ้อน
เบ้าดิน
หายใจบ่ออก
ดินเบ้าดิน
ออกไปมอง
ครับผมพี่น้องครับ ได้อีกหนึ่งกรัมหนึ่งกรัมหนึ่งกรัม
โคกอะไร
โอ้ย
เงินวัน
หนึ่งดอกมาแล้ว โอ้ย
สอง
สองดอกอุ้ยสาม
สา ม
สี่แม่ สี่แม่
สี่
<laughs> สี่ดอก
สี่หรือห้าสี่
สี่ดอกมีอีกป่ะทั้งบน ครับ เขียเห็ดพอเขีย
นี่ไม่ค่อยหายดีได้เหมือนเสา
เขียเห็ดพอครับผมพี่น้อง หาบ่เห็น
อืม
ครับผมพี่น้องครับดอกหนึ่งครับ หนึ่งดอกหนึ่งดอกดีดอกบักใหญ่เลย นะ เบาโจท่านได้เห็นครับ
นี่บ่
บ่แมน
ฮะ
โอ้เห็นคนละดอก
เอา
ใจ
นี่
โอ
จะเห็นดอกใด
้ย พี่ดอกพี่
ฮะ
ดอกพี่
เอา
เอาดอกนี้ดอกนี้
เอาดอกไหน
เอาดอกนั้นก่อน เดี๋ยวพี่น้องดอกบักใหญ่เพิ่งดอกนี้ครับ นี่นะครับนี่ ครับ นะครับดอกนึงครับ โอ้ยโอ้ย เสียงคอหัวเลยไป ดอกนึงครับผมโอ้ยพงแวบพี่น้อง มันพงแวบ บรรยากาศป่าเห็ดครับ ป่าเห็ดที่ป่ารกมากๆ โอ้พี่น้องนี่ครับดอกนึงครับ โอ้ย พี่น้องก้อนหิน <laughs> นึกว่าเป็นดอกเห็ดเผาะครับผมพี่น้อง <laughs> จะมันคือครับ ครับผม ป่าเห็ดป่าเห็ด เออมันเป็นมันเป็นสไตล์คอยนั่นแหละ
ยาดมมาอยู่บ่ ผมคือบ่ถือยาดมปล่อยแก้มมานะ
อยู่ มันเป็นมันเป็นแบบคือข่อยเลยเห็นบ่ คือจังสีหากมันเป็นคือจังสีหาก เดี๋ยวมันก็อันนี้ดอก อาการแบบเดียวกันเหรอ ฮะ หืมบาวโจเห็นแล้วพี่น้องไปเบิ่งน้ำบาวโจครับผม ตึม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  บุป้าไปเลยครับบุป้าไปเลย นี่พี่น้อง
ประมาณมันไก่ต้นน้ำเลย
ใกล้ต้นยังเกาะ
ไก่ต้น นี่
ใกล้
ต้นน้ำอุ้มสลองคอ
พี่น้องหาหมูไปกันครับ โอ้ค่าเคลียร์ค่าเคลียร์
แล้วก็
ปาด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 พี่น้อง
ที่มีจักดอกอยู่
ปาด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 ปาโจเห็นหลายดอกอยู่ด้วยครับนี่ ครับ นี่หนึ่งดอก สองดอก เก็บไปทีละเล็กละน้อย ครับผม
โอเค ต้องดอกก่อน
กวดเอาเลยบโจ ไหมเห็นสามดอก พอสามดอกครับผมพี่น้อง
ที่มีอีกดีบ่จากแถวนี้
ครับผมพี่น้องครับ เบิ้งครับผมสรุปผลงานมือนี้ครับ <laughs> สิเอางัวเขาคอกแล้วครับผมพี่น้องย่างหาไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆครับพากันหาอยากหากินไปพอได้ปนนะครับผมพี่น้องนี่ได้ถ้วยหนึ่งพอดีครับผมพี่น้อง กันแกงก็ได้ถ้วยหนึ่งขั้นปนก็ได้หลายอยู่ครับผมพี่น้อง นี่ครับผลงานมือนี้กับประมาณนี้ครับผมขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม บ่าวบอยดินดินถิ่นอีสานครับแล้วก็พี่เฮดินถิ่นอีสานสามีอีสานพาเลาะครับ มื้อนี้ทีมงานลูกหลานครับ
ครับ
บ่าวดินบ่าวบอยแล้วก็บ่าวโจครับผมพี่น้องพากัน สิออกเมื่อแล้วครับผม
อุ้ยเห็นดอกนึง
บ่าวโจเห็นดอกนึงท่านเอา ใส่ เดี๋ยวพี่น้องมาเบิ่งกัน
นึกว่าอันงัวเหยียบแล้วมันมันบีขึ้น
แม่นบ่เดี๋ยวเดี๋ยวสองดอกสองดอกบ่าวโจ
อืม มันบีขึ้นนะ
อุ้ย
นึกว่างัวเหยียบ
ข่อยกระย่างอยู่นี่ดิอู้สามดอก
พี่ พี่ พี่ข้างล่าง
อืม อ่ะเก็บเอา สามดอกงามๆ
อืม
เอาข่อยกระย่างมานี่เด้
ตอนแรกนึกว่ามันงัวเหยียบเพราะว่า
เออ
มันออกอยู่นะมอง
ครับสิเอา งัวเขาคอกันครับเอางัวมากินใบเพกครับผมพี่น้อง คำแล้วครับคำแล้ว ครับขอบคุณสำหรับการติดตามครับขอบคุณความรักแพงของพี่น้องที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจ ให้กระท่อมน้อยสามหลังครับผมมื้อนี้ก็เอาไว้สำหรับสักวันครับพอๆกันคลิปหน้าให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงสุขคนครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายบาจูบ๊ายบาย